ก็นั่นน่ะสินะก็ป้าธัญวัฒน์ถึงบอกว่า เขาบอกว่าอย่างที่ป้าธัญวัฒน์พูดไว้เมื่อวานก่อนใช่ไหมเมื่อวานก่อนใช่ไหมว่า โลกของเรา คือพลังงาน และพวกเราทุกคนก็คือพลังงานนะพวกเราทุกคนที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ก็คือพลังงานทุกสรรพสิ่ง คือพลังงานหมดเลย ใช่ ฟิสิกส์ควอนตัมเขาต้องบอกว่า ในโลกควอนตัม เรา จะใช้ ความคิดความรู้สึก ความคิดความรู้สึก ส่งคลื่นพลังงานถูกไหมฮะ เมื่อเรา ปรารถนาอะไรเมื่อเราต้องการ ให้ชีวิตเรา ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวอะไรเราต้องการอะไร เขาบอกว่าให้เรา ใช้ ความคิดความรู้สึก สั่งออกไปนะเพราะว่าความคิดเราก็คือพลังงานถูกไหมฮะ สั่งออกไปเมื่อเราสั่ง ออกไปเมื่อเราคิดออกไปรู้สึกออกไป ด้วย ใจจดจ่อ ด้วยคลื่นพลังงานที่แบบ อย่างต่อเนื่องถูกไหมฮะอย่างต่อเนื่อง แล้วสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นกับเรานั้น มันจะ เกิด เป็นรูปเป็นร่าง ขึ้นมาให้เราเห็น เป็นสสารให้เราสามารถสัมผัสจับต้องได้ ด้วยแรงสั่นสะเทือนด้วยแรง ความคิดความรู้สึกของเราที่เราสั่งออกไปนั่นเองนะถูกไหมฮะความคิดก็คือพลังงานความรู้สึกความคิดคือพลังงานหมดคำพูดก็คือพลังงานทุกอย่างถูกไหมฮะ เมื่อเราสั่งออกไปมันก็คือคลื่นพลังงานหรือคลื่นเสียงคลื่น แรงสั่นสะเทือนนั่นเองนะ ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่พระธัญวัฒน์ ได้ยินนั่นคือเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าของเราใช่ไหมคะ พระพุทธเจ้าของเรานั้นท่านก็เคย สอนพวกเราไว้เหมือนกันก็อย่างที่พระธัญวัฒน์พูดว่า พระพุทธเจ้าของเรานั้นท่านคือนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่มีเครื่องมือพิสูจน์ แต่ท่านสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ทุกอย่าง ถูกไหมฮะมันยอดเยี่ยมจริงพวกเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้แล้วก็ได้เกิดมาเป็น สาวกหรือได้เกิดมาเป็นใต้ร่มโพธิ์ ของพระพุทธเจ้าของเรานั้นถือว่าพวกเรานั้นมีบุญวาสนาอะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้น ป้าธัญวัฒน์เองนั้นสมัยเป็นเด็กใช่ไหมคะก็เคยได้ยินคำพูดของพระพุทธเจ้าของเราเหมือนกันที่ท่านพูดบอกว่า เห็นแบบว่าพวกชาวบ้านหรืออ่านหนังสือเจออะไรก็ไม่รู้ได้ยินบอกว่า พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาว่างเปล่า นะ พวกเราทุกคนหรือมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้นั้นเกิดมานั้น ว่างเปล่า ไม่มีอะไรมาเลยอะไรอย่างนี้นะ ใช่ ทีนี้ไม่ใช่ว่าก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยคำว่าไม่มีอะไรนี่มันคืออะไรวะ คำว่าไม่มีอะไรนี่โอเคแหละว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่มาใช่ละถูกไหมฮะ ไม่มีเสื้อผ้าใส่นี่ใช่ละ แต่ คำว่าไม่มีอะไรนี่ไม่ได้สร้างบุญกุศลมาเลยหรือเปล่าวะหรืออะไร หรือว่า ไม่เคยทำความดีหรือว่า อะไรมาอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้ พระอาจารย์ก็เลยคิดว่า คำว่าไม่มีอะไรมาเลยเนี่ยมันคืออะไรเนาะถูกไหมคะ ทีนี้ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บเดียวนะคะ โอเคนะคะทีนี้เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าโลกของเราใบนี้ใช้พลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่างพวกเราก็คือพลังงาน ที่เรามองเห็น ด้วยตาเปล่า ด้วยโลกกายเนื้อของเรานี่คือ เรามองเห็นด้วย แรงสั่นสะเทือนหรือคลื่น พลังงานที่เราโฟกัสออกไปที่เราคิดแล้วก็รู้สึกออกไป นั่นเองนะคะ ซึ่งถึงทำให้เราเห็นสิ่งที่เราเห็นปรากฏอยู่ตรงหน้านี้เป็นรูปเป็นร่างนั่นเองนะคะก็คือเขาบอกว่าฟิสิกส์เขาบอกว่าเป็นสสารที่สามารถให้เราสัมผัสจับต้องได้นั่นเองค่ะ ทีนี้ไม่ใช่ว่าก็ถึงนึกว่า ป้าเคยได้ยินคำพูดคำสอนของพระเจ้าครั้งหนึ่งที่พระเจ้าท่านบอกว่า ได้ยิน พูดแล้วก็สืบทอดกันมาบอกว่า มนุษย์เราเกิดมาทุกคนนั้นว่างเปล่าไม่มีอะไรมาเลยป้าว่าคิดว่าเฮ้ยโอเคแล้วว่าไม่มีเสื้อผ้ามาแล้วก็ไม่มีอะไรอีก ไม่เคยทำบุญทำกุศลมาก่อนเหรอหรือว่าไม่มีอะไรติดตัวมานี่มันหมายถึงอะไร ทีนี้ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะตอนนั้นป้าว่ายังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะอยู่ทุ่งนาตอนนั้นกำลังจะฟาดข้าวแล้วล่ะเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเอาข้าวจากหลายที่นามารวมกันเป็นกองใหญ่ละ แล้วทีนี้ ก็มีหมอดูคนหนึ่งเข้ามาหาดูหมอใช่ไหมคะ มาถึงปุ๊บพวกพี่สาวป้าเกศเขาพวกพี่สาวป้าเขาก็เรียกหมอดูนะมา เขาก็มากางผ้าปืดลงนะผ้าเขาจะมีรูปแบบว่า12นักษัตรอยู่ด้วยกางผ้าปืดออกใช่ไหม แล้วเขาก็ดูป้าไทยวัฒน์ก็ไปนั่งอยู่ด้วยเพราะท่านตอนนั้นป้าไทยวัฒน์รู้สึกว่าเด็กๆประมาณสัก อยู่ป.4 หรือป.3 หรือป.4 นี่แหละนะ ใช่น่าจะป.3 หรือป.4 นี่แหละ แล้วเขาก็ทักป้าธัญวัฒน์ว่า เด็กน้อยคนนี้นี่ อนาคตข้างหน้านี่ จะได้ผัวอยู่ไกลไกลนะว่างั้นจะได้สามีอยู่ไกลมากว่างั้นเขาว่าอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเขาก็ดูลายมือดูแล้วเขาบอกว่า แล้วหนูนี่ จะสบายตอนแก่นะจะมีเงินมีทองจะร่ำรวยจะสบายตอนแก่ว่างั้นอ้าวแล้วก็เฮ้ยอะไรอย่างงี้เนาะ เฮ้ยได้ผัวไกลอะไรอย่างงี้หมายว่าจริงๆแล้วก็เป็นจริงๆนะป้าธัญวัฒน์ก็เป็นคนที่จังหวัดอำนาจเจริญแต่ก็มาได้สามีที่กรุงเทพนะใช่ บางเรื่อง ก็ดูได้แม่นบางเรื่องก็ดูได้แม่นเหมือนกันดูได้แม่นเหมือนกันค่ะแต่บางเรื่องมันก็เป็นการเดานะคะเป็นการเดา คราวนี้ท่านก็ดูว่าป้าธัญวัฒน์จะสบายตอนแก่ และทีนี้ พอมีพี่สาวคนหนึ่งมาดูถูกไหมพี่สาวป้าธัญวัฒน์คนนั้นพี่สาวคนที่สามป้าธัญวัฒน์ เขาก็ทักว่า น้องคนนี้นี่ ไม่มีอะไรติดตัวมาเลย ไม่มีอะไรติดตัวมาเลยไม่มีอะไรไม่ได้ทำบุญหรืออะไรไม่มีอะไรติดตัวมาเลยมาตัวเปล่าๆเขาว่าอย่างนี้นะป้าธัญวัฒน์ก็เลยว่าเฮ้ยมาตัวเปล่าๆไม่มีเสื้อผ้ามาด้วยหรือว่าไม่ได้ทำบุญทำกุศลมาวะอะไรเงี้ย จริงๆแล้วป้าธัญวัฒน์ก็เข้าใจว่าคำพูดคำว่ามาเกิดมานั้นว่างเปล่า ป้าธัญวัฒน์คิดว่าเป็นคำสอนของพระเจ้าของเราท่านอาจจะสอนในทำนองว่า มนุษย์ทุกคนนั้นเกิดมาไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเนื้อไม่มีหนังไม่มีกระดูกไม่มีเลือดไม่มีเนื้อนั่นเองค่ะคำความหมายของท่านที่ท่าน พูดออกมาที่ท่านสอนเรามาแต่ว่าสืบทอดต่อมาเรื่อยๆมันก็กลายเป็นคำพูดที่เพี้ยนไปนั่นเองค่ะ ทำให้พวก ลัทธิต่างๆหมอดูต่างๆเก็บมาเป็นโลเป็นพายไปในเรื่องราวที่ ไร้สาระมานั่นเองค่ะก็สืบทอดให้เรามา แต่ป้าธัญวัฒน์ก็แปลกใจนะว่าทำไมเรื่องราวที่แบบว่า มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นประโยชน์กับพวกเราเท่าไหร่แต่ทำไม พวกเรา พ่อย่าปู่ย่าตายายปู่สังกะสีย่าปู่สังกะสาย่าสังกะสีพวกเราถึงได้ยินได้ฟังแล้วก็พูดสืบทอดกันมาดีจัง แต่ไอ้เรื่องที่เป็นประโยชน์กับพวกเราอย่างเช่น รู้จักรักตัวเองนะ รู้จักดูแลตัวเองให้มีความสุขนะ รู้จักสำนึกรู้คุณและขอบคุณกตัญญูรู้คุณร่างกายเรานะ รู้จักฝึกจิตรู้จักนั่งสมาธินะ รู้จักเดินจงกรมนะรู้จักรักกันและสามัคคีกันนะ ถ้า เราไม่มีสติถ้าเราไม่ฝึกจิตถ้าเราไม่นั่งสมาธิ เราก็จะไม่สามารถควบคุมตัวเราเองได้แล้วก็ทำไมเขาไม่สอนพวกเราว่าให้พวกเรานั้นรู้จักสำนึกรู้คุณแล้วก็รักตัวเองให้มากๆ ชีวิตพวกเรานั้น เกิดมา พวกเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นช่างมีบุญวาสนาอะไรมากมาย ในตัวของพวกเรานั้นมีสิ่งที่ล้ำค่าอยู่ มีขุมพลังงานอันยิ่งใหญ่ มีตัวตนที่แท้จริงของเราอยู่ มีจิตใต้สำนึก ซึ่งเขาคือขุมพลังงานที่คอยดูแลและคอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลา รู้จักกราบขอบคุณตัวเอง รู้จักสำนึกรู้คุณ รักตัวเองนะทำไมเขาไม่บอกไม่สอนมาแบบนี้ ทั้งนั้นที่พระพุทธเจ้าของเราท่านก็ย้ำว่า ให้ฝึกจิต ให้รู้จักรักตัวเอง ให้รู้จักกตัญญูรู้คุณ ให้รู้จักอยู่กับสติ ให้รู้จักอยู่กับปัจจุบันนะ หลวงพ่อจรัญนั้นท่านเน้นมาก ให้อยู่กับปัจจุบัน อย่าคิดฟุ้งซ่าน อย่าคิดไปเรื่อยเปื่อย นะ อย่า กีดกัน อย่า อิจฉาริษยากัน ทำไมพวกเราไม่ได้ยินคำสอนเรื่องพวกนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวดีๆ ทำไมเราไม่ได้ยินว่าตัวเราเองนี่แหละสำคัญที่สุด การที่เราจะ มีจะจนจะรวยหรือจะ ทุกข์ยาก จะสวยหรือจะขี้เหร่ จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงหรือจะโรคภัยไข้เจ็บ เราจะคิดลบหรือเราจะมีความสุข อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะ ทำไมเราไม่รู้เรื่องราวพวกนี้เลย ทำไมเรารู้มาแค่นิดๆหน่อยๆเรื่องที่มันถูกต้องเรื่องที่มันดีๆเรากลับหันหลังให้ เรากลับไม่รู้เรื่องเรากลับไม่พูดถึงรู้สึกถึงบ่อยๆเรากลับไม่สืบทอดมา แต่เรื่องราวที่มันลบๆเครียดๆเรื่องราวที่ไร้สาระสอนให้เราไปกราบไหว้บูชาอย่างอื่นสอนให้เราไปกราบไหว้ ศาลพระภูมิสอนให้เราไปกราบไหว้จอมปลวกสอนให้เราไปกราบไหว้ต้นไม้ อะไรนางตะคงนางตะเคียนอะไรบ้างละ นะสอนให้เราไปกราบไหว้ ศาลปู่ตาสอนให้เราไปกราบไหว้ ศาลพระภูมิ แต่ไม่รู้จักสำนึกรู้คุณตัวเอง ไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นมีคุณค่าขนาดไหน นะ นี่มันซึ่ง มันน่า คิดมากๆพี่ๆน้องๆลองคิดดูนะ ตอนนี้พอมาในยุคนี้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์ได้ทุกอย่างแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นเลย
สำหรับลูกค้าใหม่ ส่งฟรี
ขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับความคิดของเรา
ช็อปครั้งแรกกับ
ขึ้นอยู่กับ
กดเลือกโค้ดส่วนลด
ความรู้สึก
พร้อมกดรับโค้ดส่งฟรีได้เลย
ขึ้นอยู่กับ
อย่ารอช้าแอป Shopee เลย
การลงมือทำของเรา นั่นเองนะ การที่เราจะมีชีวิตดี ใน ตอนนี้หรือในอนาคต
Last Look ช็อปหลายสไตล์สวยอินเทรนด์
เขาถึงบอกว่า ความ
หลายสไตล์
คิดของเราความรู้สึกของเรา การที่เราลงมือทำมาในอดีต
กับไอเทม
เราทำอะไรมั่ง ซ้ำๆย้ำๆเราคิดถึงอะไรเราพูดถึงอะไรมั่งบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆมันจะมาเป็นอนาคตของเราหรือมาเป็นปัจจุบันของเรานั่นเอง
รวมร้านหลาย
มันคือผล ของการที่เราสร้างเหตุไว้ในอดีตนั่นเอง แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่านี่คือกฎของเหตุและผล เมื่อเราสร้างเหตุอะไร เราก็จะได้รับผลตัวนั้นนั่นเอง ในอดีตที่ผ่านมาเราสร้างเหตุดี เราคิดดีรู้สึกดีรู้จักสำนึกรู้คุณกตัญญูรู้คุณ รู้จักรักทุกสรรพสิ่งรู้จักรักตัวเองรู้จักเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เราก็จะได้เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จัก สำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบข้างเรา รู้จัก เป็นผู้ แบ่งปันเอื้อเฟื้อนะ รักคนอื่นแล้วก็รักตัวเอง นะ ใช่สำนึกรู้คุณร่างกายเรา ไม่ใช่ไป กราบไหว้สเปะสปะไม่ใช่ไปขอวิงวอนจาก สิ่งที่ไร้สาระ แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เรากลับไม่ได้ลงมือทำเลย นี่เองป้าธัญวัฒน์ถึงโอ้โห น่าทึ่งมากแปลกใจมากนะ ว่าใคร เป็นคนที่มา จับ จูงจมูกพวกเราให้พวกเราได้เดินทางมาในเรื่องราวที่มันผิดๆที่เครียดที่ซีเรียส ให้เรา หันหลังชนในเรื่องดีแต่หันหน้ารับในเรื่องที่ไม่ดี ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นป้าธัญวัฒน์ถึงออกมาแบ่งปันน้องๆว่าขอน้องๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนั้นจงตื่นตัวตื่นรู้ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองนะ ลุกขึ้นมาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องราวที่ มันเป็นประโยชน์กับตัวพวกเรา ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง ลุกขึ้นมา
ลองเลย
รู้จักรักตัวเอง สำนึกรู้คุณตัวเองตื่นเช้ามาขอบคุณสำนึกรู้คุณอวัยวะของเราทั้ง32อย่างป้าธัญวัฒน์นั้นทำทุกวันมาในรอบระยะเวลา2 ปีเต็มๆอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับตัวเราในโลกกายภาพของเรานี้มันคือเราสั่งให้มันเกิด เมื่อเราสร้างเหตุดีเราก็จะได้รับผลดี แต่ถ้าเมื่อเราสร้างเหตุไม่ดี ผลก็จะเกิดตามขึ้นมาไม่ดีนั่นเองนะ เมื่อเรารู้จักรักตัวเองเป็นเราก็รู้จักรักคนอื่น เมื่อเรารู้จักพูดถึงรู้สึกถึง คิดถึงในเรื่องราวที่ดีๆ เรื่องราวที่เราไม่ปรารถนา เรื่องราวที่เราไม่ต้องการ ให้มันมาเกิดกับเรา เราก็ อย่าไปคิดถึงและอย่าไปรู้สึกถึง อย่าไปพูดถึงมัน ซ้ำๆย้ำๆนะ นั่นเองนะ เพราะอะไร เพราะสิ่งที่เราพูดถึงคิดถึงรู้สึกถึง เราโฟกัสถึง มันคือคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปถูกไหมฮะ ให้เจ้ายักษ์จินนี่ในตัวเรา หรือตัวตนที่แท้จริงของเรา ตัวตนที่แท้จริงของเราเขาคอยบันทึกและคอยดูแลเราอยู่ คอยรับคำสั่งจากเรา คอยรับคำสั่งจากจิตสำนึก ความคิดความรู้สึกของเรา เราจะส่งเป็นแรงสั่นสะเทือนหรือเป็นคลื่นไปหา จิตใต้สำนึกของเรา โดยผ่านกฎแรงดึงดูดนั่นเอง ถูกไหมฮะ แล้ว เขาจะ ส่งเรื่องราวที่เรารู้สึกออกไปว่าปรารถนาแบบนี้ พูดแบบนี้ซ้ำๆคิดแบบนี้ซ้ำๆรู้สึกถึงแบบนี้ซ้ำๆเขาจะ ส่งสิ่งที่เรา สั่งออกไป มาให้เรานั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราไม่ปรารถนาหรือเรื่องที่เราปรารถนา ขอแต่ว่าให้เราส่งคลื่นพลังงานออกไปอย่างต่อเนื่อง แรงสั่นสะเทือนหรือคลื่นพลังงานที่เราสั่งออกไป มันจะปรากฏเป็นรูปเป็นร่าง หรือเป็นสสารให้เราเห็น สามารถสัมผัสจับต้องได้ นั่นเองนี่คือ ฟิสิกส์ควอนตัมเขาพิสูจน์แล้วนะนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น ปัญญวัฒน์ก็ฝากไปถึงญาติพี่น้องลูกๆและหลานพี่น้องของปัญญวัฒน์เองอยู่ทาง ชนบท อยู่ทางหมู่บ้านอยู่ทางบ้านเกิด ขอให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆฝูงๆที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ สิ่งไหนที่เราเคยลงมือทำแล้วมันไม่เป็นประโยชน์กับเรา สิ่งไหนที่เรา ทำมาตลอดจนกระทั่ง สืบทอดมา ปีแล้วปีเล่าจากปู่ย่าตายายจากพ่อจากแม่ของเรา เราทำมาตลอดเลยแต่ชีวิตเราไม่เคยเปลี่ยนเลยชีวิตเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็ขอให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆลูกๆและหลานนั้น จงมาศึกษาเรียนรู้ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ มาพัฒนาตัวเอง มาฟัง มาศึกษาเรียนรู้ในคลิปใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok ซึ่งตอนนี้ เขามีคนออกมาแบ่งปันมากมายเหลือเกินนะ อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะใฝ่ ศึกษาเรียนรู้ หรือเราจะใฝ่แค่ ดูเรื่องราวที่ไร้สาระบนหน้าจอโทรศัพท์ เสียค่าอินเทอร์เน็ตไปแต่ละวันละวัน แต่ไม่มีสาระประโยชน์ ไม่เกิดคุณประโยชน์อะไรกับตัวเองเลย ชีวิตของคุณก็จะอยู่เหมือนเดิม คุณก็จะสร้าง neuron เส้นทางเดิมเดินอยู่ตลอดเวลา และแถมคุณยังจะ ถ่ายทอด บอกเล่า ให้ลูกๆหลานๆของคุณต่อไปอย่างไม่มีสิ้นสุดด้วย นั่นเองนะ เหมือนกับทุกวันนี้ อย่างที่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า สมมุติว่า คุณมีเพื่อนอยู่5คนนะสมมติว่าคุณมีเพื่อนอยู่5คน เพื่อน5คนของคุณเนี่ย พูด ถึงรู้สึกถึง พูดถึงคิดถึงบอกเล่าถึงแต่เรื่องราวที่ลบๆเรื่องราวที่ไม่เป็นประโยชน์เรื่องราวที่เครียดเรื่องราวที่เดิมๆซ้ำๆเรื่องราวที่ไม่เป็นสาระประโยชน์เลย บ่นพึมพำถึงแต่เรื่องอื่นเรื่องไร้สาระนินทาว่าร้ายคนอื่น แน่นอนตัวเราก็จะกลายเป็นเหมือนกับเพื่อนของเราที่เราคบมา5คน3ใน5หรือ4ใน5แน่นอนเราชีวิตเราจะเป็นแบบนั้นเพราะอะไรเมื่อเราไปสังสรรค์พูดคุย พูดปะเสวนาสังสรรค์กันพูดถึงเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะนายกก็พูดถึงเรื่องนี้เรื่องนี้นะนายขอก็บอกว่าเอ้ยลูกเขาเก่งจังเลยได้ลูกได้ผัวแล้วไปทำงานที่กรุงเทพเราก็เลี้ยงลูกให้หลานเลี้ยงหลานให้ลูกเราให้ลูกเราไปหาเงินไม่ใช้ เมื่อเราอยู่ในกลุ่มนั้นปีแล้วปีแล้ว10ปี20ปี5ปี10ปี20ปี เราก็จะเป็นเหมือนเขาแน่นอนเพราะอะไรเพราะอะไร เพราะเจ้ายักษ์จินนี่ในตัวเราเขาก็จำมาบันทึกมาในเรื่องราวที่เราไปพูดไปคุยไปเสวนาไปต่อย้ำมานั่นเอง พี่เราเคยเลี้ยงหลานให้ลูกเราให้ลูกเขา พี่เราเคยเลี้ยงหลานให้น้องสาวเขาพี่เราเคยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้พี่สาวเขาเมื่อเราไปพูดไปคุยไปเห็นไปคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันต่างๆนานาแน่นอนตัวเรา ก็จะต้องเป็นเช่นนั้นแน่นอนอันนี้ป้าชัยวัฒน์ตอนที่ป้าชัยวัฒน์ยังไม่ได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ป้าชัยวัฒน์ก็เห็นมาเหมือนกันตอนนั้นป้าชัยวัฒน์ก็ไม่เข้าใจยังไม่ได้ศึกษากฎแรงดึงดูดป้าชัยวัฒน์ก็เลยว่าเฮ้ย อันนี้มันเป็นกรรม เป็นกรรมแบบตามกรรมพันธุ์นี่หว่าอะไรนี่นะ ก็เกิดกับครอบครัวป้าชัยวัฒน์เองนี่แหละนะ เกิดกับพี่สาวเกิดกับหลานสาวป้าชัยวัฒน์เองนี่แหละ แต่ตอนนั้นเราจะไม่ศึกษาเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดป้าชัยวัฒน์ก็พูดไปแล้วว่าเฮ้ย อันนี้มันเป็นกรรมต่อเนื่อง ป้าชั <laughs> ยวัฒน์ก็พูดอย่างกรรมต่อเนื่องอะไรอย่างนี้นะ มันคือเรื่องจริงๆเมื่อเรามาศึกษาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ มันน่าทึ่งมากเลยนะ เพราะฉะนั้น แน่นอนพี่ๆน้องๆลูกหลานที่อยู่ตามชนบทตอนนี้ถ้ายังมีชีวิตเหมือนเดิมมีชีวิตสืบทอดมาจากปู่ย่าตายายจากพ่อจากแม่จากพี่น้องของเราจากชุมชนของเรา จริงๆเราอาจจะไม่อยากทำเราอาจจะไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนกับเขา แต่ว่าเราอยู่ในกลุ่มเราเคยไปพูดไปสังสรรค์ไปเสวนากับเขามากับเขาตลอดในเรื่องราวพวกนี้เรื่องราวเดิมๆซ้ำๆไปที่ไหนก็เจอกันก็จับกลุ่มคุยกันไปที่ไหนก็ไปเจอกันก็จับกลุ่มคุยกันนายกไม่พูดนายงอก็พูดนางงอไม่พูดนางจอก็พูด นะ เพราะฉะนั้น เรา ก็ทำตามโปรแกรมซึ่งจิตใต้สำนึกของเรานั้นเขาบันทึกมานั่นเองค่ะนี่มันคือเรื่องจริงที่นักวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์แล้วแล้วป้าธัญวัฒน์ก็อ่านหนังสือนักวิทยาศาสตร์เจอและกูรูระดับโลกหลายๆคนและ มหาเศรษฐีระดับโลกหลายๆคนที่เขามีชีวิตที่เขาประสบผลสำเร็จมาก่อนที่เขามีประสบการณ์ชีวิตมาที่เขาบันทึกเรื่องราวต่างๆพวกนี้ไว้นั่นเองค่ะ